ตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเอ็ด กำหนดให้มีคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัด โดยมีผู้ราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการ พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายภาคส่วนในจังหวัด มีอำนาจในการดำเนินการตามนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ ตลอดจนติดตามประเมินผลการดำเนินงาน และรายงานต่อคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือลดอัตราการสูบบุหรี่ในแต่ละจังหวัดลงให้ได้ หรือที่เรียกกันอย่างแพร่หลายว่า จังหวัดปลอดบุหรี่ อำนาจเจริญ คือหนึ่งในจังหวัดที่เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายจังหวัดปลอดบุหรี่ได้อย่างเข้มแข็ง ภายใต้โครงการควบคุมการบริโภคยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส มาอย่างต่อเนื่อง โดยในระยะที่ สาม ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินงานภายใต้ ห้า มาตรการประกอบด้วย มาตรการที่ หนึ่ง การขับเคลื่อนกลไกการดำเนินงานควบคุมยาสูบ มาตรการที่ สอง การบังคับใช้กฎหมาย และการทำให้สิ่งแวดล้อมปลอดบุหรี่และสุรา มาตรการที่ สาม การสนับสนุนการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ สี่ การช่วยให้ผู้เสพ ผู้ดื่ม เลิกสูบเลิกดื่ม มาตรการที่ ห้า การพัฒนามาตรการชุมชนเพื่อควบคุมยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การเดินหน้าทุกมาตรการอย่างเข้มแข็ง สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนในจังหวัด ที่เป็นกลไกสำคัญในการดำเนินงานควบคุมยาสูบ โดยเฉพาะมาตรการบังคับใช้กฎหมาย ที่เน้นการทำงานเชิงรุก ด้วยการบูรณาการการทำงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง หากพบการสูบบุหรี่ตามสถานที่ราชการ หรือสถานที่ห้ามต่างๆ จะมีเจ้าหน้าที่คอยตักเตือน หรือให้จ่ายค่าปรับ โดยมีทีม Alcohol Tobacco Control Unit หรือ เอ ที ซี ยู ของจังหวัด คอยสอดส่องดูแล แสดงให้เห็นถึงการขับเคลื่อนจังหวัดปลอดบุหรี่อย่างเข้มแข็งและเป็นรูปธรรม ที่มีนโยบายเริ่มตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดลงมา จนทำให้อำนาจเจริญได้รับรางวัลด้านการบังคับใช้กฎหมายจากกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ในมาตรการหนึ่งที่ผมอยากนำเรียนนิดหนึ่งว่า คือป้องกันนักสูบหน้าใหม่ทำไมป้องกันนักสูบใหม่ต้องไปทำที่โรงเรียน เพราะเด็กนักเรียนนะครับผมบอกตรงๆเลยนะเด็กนักเรียนทุกวันนี้นะ เขาบอกว่าในในการสำนักงานสถิติไปไปสำรวจเนาะปีห้าสี่สี่ปีครั้งหนึ่งหกปีครั้งหนึ่งปรากฏว่ารู้ไหมเริ่มสูบบุหรี่กี่ปี สิบเจ็ดปีเชื่อไหมไม่เป็นไปไม่ได้เลย ผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้ผมไปสำรวจเริ่มสูบบุหรี่ครั้งแรกกี่ปีรู้ไหม สิบเอ็ดปีสิบสองปีผมก็เลยบอกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงระบบใหม่หมดเลยอำนาจเจริญไม่ใช่ตัวนี้คนที่จะเข้าร่วมโครงการเราไปดูว่าเอ๊ะ เขาเริ่มสูบตั้งแต่มัธยมให้ทำโครงการปลอดบุหรี่ในโรงเรียนมัธยม โรงเรียนมัธยมก็จะมีเด็กตั้งแต่สิบสามปีจนถึงสิบแปดปีถูกไหมครับประมาณนี้รวมไปใช่ไหม พอผมทำปีแรกเนี่ยผมทำโรงเรียนปลอดบุหรี่เนี่ยผมทำแบบนี้ครับ คือประกาศไปหมดผ่านผ่านอะไรครับผ่านหัวหน้าเขาคือเขาเรียกว่าสพมเนาะสพมสพมนี่คือเป็นหัวหน้าใหญ่ของจังหวัดเขาอยู่ที่อุบลทำหนังสือแจ้งและเวียนให้เขาสมัคร พอเขาสมัครมาแล้วนี่ ให้เขามาอบรมกับเรา อบรมเสร็จโทษนะครับ เงินสสส เกือบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมใช้ในโครงการนี้เลย ผมว่าเราเล็งไปที่ตรงนี้เลยว่าเราก็จะให้เงินให้เขาไปประชุมคณะกรรมการให้จัดมาตรการดำเนินการกิจกรรมต่างๆปึ๊บให้มีกิจกรรม เงินตรงนั้นได้ประโยชน์มากเลย ผลก็คือว่า ลดนักสูบหน้าใหม่ได้จริงไหม ผมบอกเลยนะว่าได้เยอะ ผมเห็นเนี่ยเอาที่อนามัยน้องเนี่ย ที่ไม่มองพอเขาเข้าไปโรงเรียนปุ๊บ เด็กโรงเรียนว่าผมอยู่โรงเรียนชนุมาน เห็นเขาไปพูดเรื่องโรงเรียนปลอดบุหรี่ขอเลิกบุหรี่หน่อยไม่กล้าไปที่โรงไปบอกครู เราเคยมีเด็กที่ก่อนโครงการนะครับประมาณปีห้าห้าสี่เนี่ยนะฮะก่อนโครงการเด็กสูบบุหรี่เราประมาณ ร้อยละสิบสอง คำว่าเด็กที่เราใช้วัดนี่คือ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี นะฮะ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีร้อยละสิบสองตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือการสุ่มของสำนักสถิตินะครับ แต่เวลาเราไป <laughs> ไปตรวจที่โรงเรียนนะแทบจะไม่มีเด็กสูบบุหรี่ประเด็นหนึ่งคือว่าเด็กให้ข้อเท็จจริงไหม แต่บางโรงเรียนก็ให้ มีเด็กอยู่สองร้อยคนสูบยี่สิบคนก็มีจริงแบบโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยมีนักเรียนอยู่ สามพัน คน สูบบุหรี่แค่สองคนนี่เราเชื่อไหมเราก็ไม่ได้เชื่อนะบางอย่างคือเป็นสิทธิ์ที่เด็กมันจะตอบไงเราไปละเมิดเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงคือสิ่งที่เห็น ที่เรายืนสังเกตว่าเด็กสูบโรงเรียนที่ไหนถึงจะรู้ว่าเด็กมันลดลงหรือเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหากมองดูการตามสถิติที่เขาสำรวจนี่มันต่ำลง ต่ำลงคือเหลืออยู่แค่ร้อยละเจ็ดนะครับ
นอกจากเดินหน้าการทำงานลดจำนวนนักสูบหน้าใหม่ในโรงเรียนจนเกิดผลสำเร็จแล้ว ปัจจุบันเริ่มขยายผลไปยังโรงเรียนขยาย โดยให้ครูผู้สอนทำการสอนถึงพิษภัยของบุหรี่ในทุกชั้นเรียน ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้วางแผนไว้ว่าจะเริ่มดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ในโรงเรียนระดับประถมศึกษา รวมถึงระบบการศึกษานอกโรงเรียนที่มีอยู่ในทุกตำบลด้วย โดยเริ่มต้นจากการสร้างสภาพแวดล้อมไม่ให้มีเด็กสูบบุหรี่ก่อน
เพราะฉะนั้น ชุมชนนี้มันจะเริ่มตามขบวนการตามยุทธศาสตร์ที่สำคัญ นะครับถ้าชุมชนรวมกันแล้วนะครับเรามองว่า รวมกันแล้วมันปลอดจริงสมมติว่าไอ้ตำบลนี้อย่างน้อยปลอดห้าสิบชุมชนก็ถึงนับเป็นตำบลปลอดได้ เพราะจะไม่เป็นอำเภอปลอดอำเภอนั้นจะมีตำบลปลอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงปลอดได้ จังหวัดนั้นจะปลอดอำเภอนั้นต้องผ่านเกณฑ์มาประเมินแล้ว ห้าอำเภอถึงจะปลอดได้อย่างนี้ก็จะเป็นเกณฑ์เราต้องมีเกณฑ์แบบนี้ทั้งประเทศฝากไว้ทางทางคนคนคิดคนคิดในระดับที่เป็น project manager ของประเทศหรือคนที่เป็นโปรแกรมของประเทศต้องเป็นรูปแบบเดียวกัน
สิ่งสำคัญในการทำงานควบคุมยาสูบระดับจังหวัด คือการหนุนเสริมและสานพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในจังหวัด เพราะการขับเคลื่อนและผลักดันนโยบายของคนในพื้นที่ ซึ่งเข้าใจบริบทและสภาพปัญหาที่แท้จริง จะทำให้การดำเนินงานควบคุมยาสูบมีความยั่งยืน และเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม